ไม่รู้จะขอคุณมีรู้ฉันย่างไรไมีรู้ว่าสิ่งไหนจะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้เจกเธอได้รักโดยไม่อ,องขอได้รู้โดยไม่ต้องรอง thank you tourist Attraction will not be impressed at all if you don't come and experience the real places. As said by Kunapasara Hong Sekun, Miss Univote 1965, she stated, Please come visit my city. But she said on the behalf of Thailand, and today I would like to say on behalf of Shaipung descendant, Please come visit my Shaipung city. It will make you have unforgettable memory. Thank you. โอ้ตื้นตันมากรู้สึกดีใจค่ะวันนี้ก็ทำออกมาได้ดีกว่าที่คิดกับเวลาที่ซ้อมจริงๆมันก็แค่วันเดียวด้วยซ้อมออ่าก็แนะนำเอาข้อเสนอแนะที่ท่านกรรมการได้มาประเมิน,นไปปรับปรุงก็ยังยังคงมีการเร่งรัดเวลาแล้วก็ยังคงมีควไม่พร้อมอะไรหลายอย่างก็เดี๋ยวได้รับข้อแนะนำก็จะไปปรับปรุงนะครับซึ่งวันนี้ก็ประทับใจที่ลูกทำออกมาได้ดีรับเลื่นดีทั้งที่มีเวลาซ้อมน้อยๆน,นะครับแต่ก็ยังทำได้ออกมาได้ดี กขอขอมากวันนี้รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ภูมิใจในตัวลูกสาวน้องไข่มุกมากเลยทําดีกว่าที่คิดในระยะเวลาแค่ไม่กี่วันพูดได้ดีมากแล้วก็แก้ปัญหาสถานการณ์ได้ดีมากแล้วก็เก่งอะภูมิใจในตัวลูก,ลกค่ะรักไข่มุกจุกจ๊กๆภ <laughs> าคภูมิใจมากแล้วก็ประทับใจในน้องทั้งสองคนเก่งมากๆเลยค่ะแล้วก็ได้เห็นความสามารถพิเศษหลายๆด้านทําให้รู้จักน้องมากขึ้นสู้ๆนะคะโอเคครับ มีความสุขที่ได้กินอดอยากมันานและวก็เก็บของเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วรู้สึกดีใจค่ะดีใจมากๆเลยค่ะได้เข้ารอบเขาเรียกอะไรนะอะไรนะจังหวัดใช่ไหมเป็นตัวแทนจังหวัดดีใจมากๆไครมุกเก่งเลยนะคะ